คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะระหว่างที่นายกอยู่ในสภาพรรคฝ่ายค้านยื่นยติซักฟอกรัฐบาลค่ะปรากฏว่ามีกระแสข่าวว่ารัฐบาลไทยมีการส่งตัวอุยกูร์กลับไปที่จีนเดี๋ยวเราจะมาอธิบายย้อนหลังนะคะว่าสรุปอุยกูร์กับจีนความสัมพันธ์เป็นยังไงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วไทยไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยคุณผู้ชมคะซึ่งประเด็นนี้ค่ะนักข่าวก็รอถามนายกหลังจากที่เดินออกจากห้องประชุมนะคะนายกบอกว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เดี๋ยวให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงอย่างบิ๊กอ้วนเป็นคนตอบคำถามค่ะ
อืม ครับ
ท่านนายกนิดนึงค่ะสรุปว่าอุยกูร์เราส่งกลับประเทศไปหรือยัง
เดี๋ยวให้รัฐมนตรีต่างประเทศ สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
เอ๊ะให้ผมทำไม่ผิดผมทำ
นี่นะคะเดี๋ยวให้ท่านภูมิธรรมเนี่ยอธิบายเอออันนี้นายกก็ตอบสั้นๆสำหรับเมื่อวานนี้จริงๆเรื่องของอุยกูร์ถูกถามกันมาตั้งแต่ประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ครับ ก็คือช่วงที่
โดยสสพรรคฝ่ายค้าน
ทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดตาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีการคุยกันเรื่องเอาเครื่องบินมารับทางด้านของผู้ต้องสงสัยเนี่ยส่งกลับจีน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีฝ่ายค้านเปิดประเด็นประมาณว่าเอ๊ะจะมีชาวอุยกูร์ไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ตอนนั้นคนที่เปิดประเด็นก็จะมีคุณกนวีสืบแสงนะคะแล้วก็ทางด้านคุณรอมฎอนปันจอสสพรรคเป็นธรรมแล้วก็สสพรรคประชาชนที่เขาบอกว่าเห็นรถเนี่ยเหมือนเข้าไปรับแล้วก็มีการสอดไส้ส่งอุยกูร์กลับไปกับผู้ต้องสงสัยแก๊งคอหรือเปล่าตั้งแต่รอบนั้นแต่ตอนนั้นรัฐบาลก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ใช่ความจริงค่ะ
ครับ อืม ครับ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงสายๆเริ่มมีกระแสข่าวมาอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะมีการนำตัวชาวอุยกูร์ส่งกลับประเทศจีนแล้วหรือไม่อย่างไรกลายเป็นว่าพอไปถามฝั่งไทยเองเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกเดี๋ยวให้บิ๊กอ้วนเป็นคนตอบ
ค่ะ
ยังไม่ทันมีคำยืนยันจากฝ่ายไทยแต่กลายเป็นฝ่ายจีนท่านผู้ชมครับทางการจีนได้ออกข่าวออกเป็นภาพยืนยันการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปถึงประเทศจีนแล้ว
ค่ะ
กลายเป็นจีนที่ยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางการอย่างสำนักข่าวซินหัวระบุแบบนี้ครับกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนรายงานการส่งตัวพลเมืองชาวจีนชาวอุยกูร์แต่สำนักข่าวของจีนสำนักข่าวซินหัวเรียกว่าเป็นพลเมืองชาวจีนเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ใช้คำว่าเป็นพลเมืองชาวจีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจากไทย
ค่ะ
กลับจีนจำนวน สี่สิบ รายภายใต้การประสานงานปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดนและคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายของพลเมืองจีนรายงานระบุว่าปฏิบัติการข้างต้นดำเนินการตามกฎหมายของจีนและไทยข้อบังคับระหว่างประเทศและแนวปฏิบัติที่มีมานานถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของความร่วมมือระหว่างสองประเทศในการจัดการกับอาชญากรรมข้ามชาติอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นี่คือข้อความถ้อยคำที่บรรยายอยู่ในข่าวของสำนักข่าวซินหัวทีนี้ สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเองในเพจ Facebook ก็มีการเผยแพร่ ข่าวนี้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สี่สิบ รายถูกส่งตัวกลับซินเจียงของประเทศจีนจากประเทศไทยโดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินพลเรือนของจีนซึ่งเป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรมระหว่างจีนและไทยที่ได้ร่วมมือกันจัดการกับอาชญากรรมการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของพลเมืองจีนตามกฎหมายของสองประเทศและแนวปฏิบัติระหว่างประเทศระบุด้วยนะครับว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ถูกส่งกลับจีนในครั้งนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาสิบกว่าปีเนื่องจากปัจจัยระหว่างประเทศที่ซับซ้อนหน่วยงานความมั่นคงสาธารณะและหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศจีนได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนเหล่านี้กลับบ้านหลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยปฏิบัติตามข้อกำหนดของการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดได้มาตรฐานยุติธรรมและมีอารยะและช่วยให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตปกติและปรากฏหนึ่งในภาพก็คือภาพนี้ครับท่านผู้ชมได้มีการเผยแพร่ปรากฏภาพคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาสมช.ของไทยด้วยฮะ
ค่ะ อืม